ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเอ ยี่สิบสองล้อพาเพลินนะครับ อ้าว เอ้า อีหยังของมันเนี่ยรถคันนี้นี่ อะไรวะ มันกลับเข้าเลนมาไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะฮะอ้าวเข้ามาดันมาช้าอีก โอ้ยกูละปวดหัวกับมึงเลยเพื่อนเอ้ยขับรถหาอะไรวะป้ายทะเบียนก็ไม่มี โอ้ยกูละปวดหัวรถส่งยาเปล่าวะมึงอ่ะไอ้บ้าเอ้ย แหมเปิดคลิปมากูก็หัวร้อนซะแล้วแหมเบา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 ใจเย็นฝนตกชุ่มฉ่ำนะฮะ แม่ก็ดูสิครับท่านผู้ชมมาขับรถอะไรของมัน จะลงจะเปลี่ยนเลนจะเช้งเลนไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดแถมกระชั้นชิดด้วยนะ ถ้าเป็นอย่างอเมริกานี่มันจะโดนบีบแตรยาวใส่เลย <laughs> เออเว้ย มาแปลกๆนะฮะ ขับมาปุ๊บแซงเราได้เลี้ยวเข้าไม่มีไฟเลี้ยวแถมชะลออีกต่างหาก เพื่อ <laughs> ดีมันไม่เบรกกระแทกหน้าเมื่อกี้แหมไอ้บ้าเอ้ย ก็จะมาคุยกันเรื่องไฟฉุกเฉินนะฮะ ก็ควรจะเปิดยังไงใช้ยังไงอะไรสถานการณ์ไหนนะครับ ขึ้นชื่อว่าไฟฉุกเฉินนะครับ มันก็ต้องไว้ใช้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่แล้วนะฮะ ก็ อย่างเช่นว่ารถเราไปเนี่ยเนี่ยถนนสายซูเปอร์ไฮเวย์ใหญ่เนี่ยรถมันวิ่งตลอดใช่ไหมวิ่งเป็นร้อยเนี่ยรถความเร็วไปไวๆเนี่ยแล้วทีนี้ด้านหน้าดันเกิดอุบัติเหตุ คิดภาพตามผมนะด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุรถติดยาว แล้วเราอ่ะมาเป็นคันสุดท้ายสมมุติว่าด้านหลังผมไม่มีรถตามมาสักคันเลยอะ ถนนโล่งๆยาวๆต่างจังหวัดวิ่งสายโล่งๆอะ รถตามหลังผมมาไม่มีรถ มาสักคันเลย เรามาเป็นคันสุดท้ายแล้วรถด้านหน้ามันติดจอดสนิทละ เราจอดไปคันสุดท้ายปุ๊บเราควรจะเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งปิด เปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ ถ้าเป็นไปได้ให้แตะเบรกด้วยนะครับสมมุติว่ารถจอดติดสนิทแล้วเนี่ย รถจอดติดสนิทแล้ว รถเราจอดไปคันสุดท้ายใช่ป่ะเนื้อภาพออกตามนะให้เราเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งปิด แตะเบรกไว้ด้วยยิ่งดีนะเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่จะบอกให้คันข้างหลังที่มันมาเป็นร้อยเนี่ยที่เขาตามมาเนี่ย บอกว่าข้างหน้ารถจอดสนิทนะ รถที่มันกำลังตามเรามาเนี่ยข้างหน้ารถจอดสนิทแล้วนะ ทำไมถึงต้องให้เปิดค้างไว้ เพราะว่าบางทีเราขับรถทางไกลยาวๆถนนแบบข้ามจังหวัดเนี่ยนึกออกใช่ไหม เคยถ้าใครข้ามจังหวัดก็จะรู้นะฮะมึงอยากขึ้นมา ก็จะรู้ว่าถนนมันตรงมันยาวแล้วรถมันวิ่งกันเป็นร้อยเลยวิ่งแปดเก้าสิบขึ้นอ่ะ ทีนี้บางคนอ่ะคนขับรถบางคนเขาก็จะเหม่อคือไม่ใช่เหม่อหรอกคือเขานึกว่ารถมันไปต่อเนื่องไงเขาไม่คิดว่ารถจอดสนิทไงนึกออกป่ะเขานึกว่ารถอ่ะมันกำลังไปอยู่ ในมุมมองของคนที่ตามมาด้านหลังอ่ะ เพราะเราเขาไม่เห็นสัญญาณไฟเบรกไม่เห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินไงไม่รู้ไงว่ารถข้างหน้าติดไง เขาก็มาด้วยความเร็วของเขาอ่ะแต่พอมารู้ตัวอีกทีใกล้ถึงแล้วเอ้ยรถจอดดีกว่าเบรกนะครับ บางคันไม่มีเบรกซัดเข้าไปเลยต้ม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  นั่นแหละครับถึงให้จอดเวลาจอดเป็นคันสุดท้ายเนี่ย ท่านควรจะเปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อนนะครับ ให้สัญญาส่งสัญญาณให้คันหลังมันรู้ว่าเฮ้ยข้างหน้าจอดสนิทนะ มึงอย่ามาจูบท้ายกูนะเนี่ยอย่ามาไวนะเนี่ยปลอดเปิดไว้ก่อนรอให้รถมันมาต่อท้ายเราสักสองคันแล้วค่อยปิดก็ได้นะฮะ มันเป็นความปลอดภัยทั้งเรา ทั้งเขาด้วยนะครับเราเตือนเขาด้วยนะครับแล้วเราก็ save ตัวเราด้วยว่าเขาจะไม่มาทิ่มตูดเรานะครับ ผมเห็นในคลิปหลายเหตุการณ์เลยนะที่รถเขาเบรกไม่ทัน อืม เบรกไม่ทันเพราะว่าบางคนมันมาแบบอืมเพลินๆไงเปิดเพลงฟังไปเพลินๆมันก็นึกว่ารถไปอ่ะเนี่ยอย่างเราอย่างเงี้ยอย่างขับเนี่ยทางตรงๆยาวๆเนี่ยเราก็นึกว่ารถมันไปเรื่อยๆที่ไหนได้ไอ้คนข้างหน้าจอดหมดเลยเนี่ยแต่ไม่มีใครส่งสัญญาณไฟ ไอ้คันขึ้นมาด้านหลังก็เบรกสนั่นดิฮะ ถ้าเป็นรถใหญ่เบรกไม่ทันก็โครมนะเหมือนในคลิปเนี่ยของฝรั่งเนี่ยอะ เนี่ยเราดูนี่คลิป
Like, it, it's just not.
Oh, just got in an accident. What the?
I heard.
นี่นะเป็นคลิปจาก กล้องหลัง ของรถเก๋งอีกคันหนึ่งอีกเลนหนึ่งท่านจะเห็นสังเกตเห็นป่ะ อีกเลนหนึ่งรถมันติดยาวเห็นไหม มันชะลอแหละรถมันช้าเคลื่อนตัวช้าแต่คันหลังสุดอะไม่ให้สัญญาณไฟนะครับสังเกตดูดีๆ รถบรรทุกมันมาไวไงมันก็ไม่รู้มันก็เพลินๆไงเหมือนผมขับไปเนี่ย เราก็นึกว่าเอ้ยรถข้างหน้ามันไปตลอดเว้ยที่ไหนได้ไอ้คันข้างหน้ากูได้จอดสนิทแล้ว มันก็อัดก็อปปี้ไปไงเห็นป่ะตุ้ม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  นั่นแหละครับ ถึงว่าเปิดไว้เหอะ เวลาเราจอดไปคันสุดท้ายสถานการณ์ไหนไม่ว่าจะถนนแบบไหนก็ตามนะ ถ้าเราจอดไปคันสุดท้ายอ่ะแล้วยังไม่มีรถมาต่อหลังเราอ่ะ ให้เปิดไว้ก่อน อย่าเพิ่งปิดนะครับ ส่งสัญญาณให้เขารู้ อย่างน้อยอ่ะเขาก็เห็นแล้วเอ้ยไฟกระพริบไอ้นี่มันอะไรของมันวะ คนมันก็ต้องสงสัยใช่ป่ะ มันก็ต้องยกคันเร่งใช่ไหม แต่ถ้าไม่เปิดอะไรเลยเนี่ย คนมันก็ไม่รู้มันก็นึกว่ารถไปข้างหน้า มันก็นึกว่ารถก็ยังเคลื่อนที่อยู่ อ่า ผมผมเคยเจอนะครับ เอ่อ ตรงแยกตรงถนนสายไหนวะ คือเรานึกว่าเฮ้ยรถไปข้างหน้าที่ไหนได้ที่จริงแล้วจอด รถติด มันไม่ใช่มีสัญญาณไฟจราจรแต่มันติดเนื่องอาจจะอุบัติเหตุ หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้รถติดอ่ะบนถนนที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรอ่ะ อ่า ทางตรงยาวๆรถวิ่งแบบไวๆเนี่ยต้องระวังนะครับ แบบนั้นนี่ต้องระวัง แล้วแยกไฟแดงนะครับ ผมเคยเห็นมีคนว่าบ่นรถใหญ่ว่า จอดไฟแดงเปิดไฟฉุกเฉินทำไม คือก่อนเขาจะจอดสมมุติว่าเขาขับมาแล้วไฟมันเป็นสีเหลืองปุ๊บอ่ะมันกระพริบหรือเป็นสีเหลืองปุ๊บ ผมคนหนึ่งละที่ชอบส่งสัญญาณไฟฉุกเฉินให้รถคันข้างหลังรู้เพราะเพราะว่าบางทีรถมันตามมาถ้าสมมติว่ามันตามจี้ตูดไหมป่ะ ไอ้รถถ้าเป็นรถเล็กมันจะไม่เห็นเลยว่าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรนะครับบางทีมันเห็นแต่ท้ายรถผมเนี่ยอะ เราอะมีน้ำใจอะเราคิดถึงคนข้างหลังอะเราเปิดไฟฉุกเฉินให้เขาเลย เตือนเขาเลยว่ากูจะเบรกแล้วนะ มึงยกคันเร่งได้แล้วนะนี่ เขาก็จะได้เตรียมตัวทันใช่นะครับไฟเบรกมันอาจจะออกนะครับ แต่เขาจะรู้ไหมว่าเบรกเบรกจอดสนิทกับเบรกเอแบบยังไงเดียเบรกทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเราอย่างน้อยให้สัญญาณไปอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยไอ้นี่มันจะต้องจอดแน่ๆว่ะ หรือมันจะเลี้ยวหรือมันจะอะไรว่ามันจะต้องจอดแน่ๆเขาก็ชะลอ นะครับต่างคนก็ต่างชะลอแล้วยกคันเร่งละ เรา บางทีเราทำแบบเนี้ยคนเขามองว่าเอ้ยไอ้พวกตลาดล่างเท่านั้นแหละที่คิดค้นไฟพวกนี้ไฟห้ามแซงไฟอะไรนี้ผมเห็นในคอมเมนต์มาก่อนผมเคยทำคลิปไปนะครับที่ว่า เอ่อการส่งสัญญาณรถบรรทุกแบบไหนนะครับ ไม่ให้แซงแบบไหนให้แซงแบบไหนจะจอดแบบไหนรถชะลอแต่ผมเคยทำคลิปไปแล้วมาก่อน ให้น้องต้นนำหน้าไปแล้วผมนะมีคอมเมนต์อยู่เยอะอยู่นะที่ว่าเออพวกตลาดล่างเท่านั้นที่คิด เป็นความคิดของพวกตลาดล่าง เออใช่สิตลาดล่างนี่แหละที่ save ชีวิตพวกมึงไว้อะ มันเป็นการส่งสัญญาณคือเราไม่ได้ตะโกนบอกมันไม่มีใครได้ยินหรอกเราจะบอกไอ้คันข้างหลังยังไงว่าให้ระวัง เราจะบอกไอ้คันข้างหลังยังไงว่ากูจะเลี้ยว เราจะบอกไอ้คันข้างหลังยังไงว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุ อย่าเพิ่งแซงอะไรประมาณนี้ คือมันเป็นสิ่งที่คิดให้มาเพื่อพวกคุณนั่นแหละปลอดความปลอดภัยของผู้ของเพื่อนร่วมทางนะครับ ผมไปเห็นอ่ะฝรั่งฝรั่งเขาก็ใช้นะแบบเนี้ย ไม่ใช่แค่ในไทยหรอก อืมบางครั้งบางทีนะฮะมัน เอฟ ซี นั่นแน่บางครั้งบางทีนะเราต้องเราต้องแบบ อ่านสัญญาณให้ออกนะครับใช้ให้เป็นนะครับ ไฟฉุกเฉิน ถ้าใช้ผิดประเภทก็แย่เหมือนกันอย่างสมมุติว่าอันนี้รู้ๆกันอยู่แล้วสมมุติว่าไฟสัญญาณจราจรมันเป็นสีเหลืองกระพริบ หรือว่าเรากำลังจะฝ่าแยกที่ไม่มีไฟสัญญาณจราจรใช่ไหม ทีนี้เราดันเปิดไฟฉุกเฉินผ่าหมาก เราเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อที่จะฝ่าไปเนี่ยอย่าคิดเด็ดขาดนะฮะ อย่าได้คิดเปิดเด็ดขาดนะครับ ขับไปตรงๆนี่แหละระวังเอายกคันเร่งก่อน คือเพราะอะไรรู้ไหมถึงไม่ให้เปิดสำหรับน้องๆหรือพี่ๆที่ยังไม่รู้นะฮะ คือเวลาคุณเปิดปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นแยกใหญ่หรือว่าแยกเล็กๆสมมุติว่าไฟเลี้ยวข้างใดข้างหนึ่งไม่ออกล่ะ อ่ะเขาก็จะคิดว่าคุณจะเลี้ยวใช่ไหมหรือไอ้รถที่มันจอดฝั่งโน้นอ่ะสมมติเป็นสี่แยกใช่ป่ะมันจอดฝั่งโน้นถ้าพี่เปิดไฟฉุกเฉินไปใช่ไหม มันจะเห็นแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอีกไฟเลี้ยวอีกฝั่งมันไม่เห็นไงบางทีอ่ะมันเป็นมุมอับสายตาของเขาเนี่ย บางทีเขาไม่เห็นไฟเลี้ยวด้านขวาเขาก็นึกว่าเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วเป็นไงล่ะเฮ้ยไอ้นี่มันจะเลี้ยวเว้ยกูออกละแล้วก็ไปบวกกันกลางสี่แยกไฟแดงนะฮะ อย่าไปเปิดมันนะครับ มันมันมันไม่ไม่ควรเปิดเลยนะไม่สมควรเลยเราจะฝ่าแยก ฝ่าไฟแดงฝ่าอะไรเงี้ยฝ่าแยกที่มันไม่มีสัญญาณเงี้ย แล้วเปิดไฟผ่ามาผมเห็นหลายคนนะยังเปิดอยู่ห้ามเลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเพราะมันทำให้คนเข้าใจผิด ทำให้รถอีกฝั่งหนึ่งเข้าใจผิดนะครับไอ้ฝั่งที่วิ่งตรงสวนเนี่ยมันรู้ละเพราะมันเห็นด้านหน้าเราเต็มๆแต่รถที่มันจะออกซอยเอยรถที่มันจะออกจากอีกทางหนึ่งมาทางขนานอีกทางหนึ่งมามันบางทีมันไม่เห็นไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ หรือบางทีไอ้รถที่ออกจากนี้ก็ไม่เห็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายเราอีกมันก็นึกว่าเราจะเลี้ยว แล้วก็ เรียบร้อยนะครับไม่ควรเปิดนะครับเด็ดขาดเลยนะครับ ไปตรงๆนี่แหละไประวังเอาชะลอเอาอย่าไปเหยียบส่งนะ ยกคันเร่งชะลอเอา มันไอ้ นี่ไง เอฟ ซี ของเราจริงๆด้วยนะฮะ <laughs> สวัสดีครับสำหรับคำทักทาย สุดยอดไปเลย <coughs> ก็ การส่งสัญญาณไฟเนี่ยถ้าเราเข้าใจรถบรรทุกเนี่ยเราจะรู้ว่าเขารักเราเลยหมายถึงรถบรรทุกนะ รถบรรทุกนี่ที่จริงแล้วใจดีนะไม่ใช่มาปกป้องมาอวยพวกเดียวกันหรอกแต่ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอก เพราะเกิดอุบัติเหตุทีนึงเสียเวลานะครับเสียเงินเสียชื่อเสียงเราอีก หรือไม่ดีเราอาจจะแบบมีคดีติดตัวมันก็เป็นตราบาปใช่ป่ะ บางทีเขาคิดค้นไฟขึ้นมาหรือส่งสัญญาณไฟเนี่ยเพื่อเตือนทั้งนั้นเลยนะครับ มันไม่มีใครจะส่งสัญญาณไฟแกล้งหรอกมันเตือนทั้งนั้น เพราะรถใหญ่เนี่ยบางที รถเล็กเขาอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสัญญาณฟงสัญญาณไฟ อ่านใจไม่ออกก็ส่งใจด้วยไฟเลี้ยวส่งส่ง <laughs> ส่งใจ คือส่งคำพูดอะผ่านไฟสัญญาณนี่แหละสัญญาณไฟนี่แหละ อืม ลองลองไปลองไปมองดูลองไปดูกันดีๆนะฮะว่าเขาส่งสัญญาณไฟอะไรกันบ้างผมเคยทำคลิปไปอยู่นี่นี่ เอฟ ซี เรานะ ไปแล้ว ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ ผมผมบางครั้งผมยังได้ดึงไฟถอยเลยรถผมไฟถอยมันสวิตช์แยกนึกออกใช่ป่ะ เวลาผมจะเลี้ยวเข้าซอยหรือว่าจะ เลี้ยวที่มันฉุกเฉินอ่ะ เออผมจะดึงไฟถอยก่อนมาให้รถเครื่องขึ้นมานะบางคนเขารู้ละเขาก็จอด อ่าเขารู้ว่าเออไอ้นี่จะเลี้ยวแน่นอนมันกระแทกไฟถอยใส่เราเป็นไฟสปอตไลท์ป่ะหรือว่า เอ่อ อย่างสมมติว่ารถวิ่งกันเลนขวามาเนี่ยวันนั้นผม รถมันวิ่งวิ่งถนนเลนสี่สี่เลนใหญ่แล้วนะแล้วข้างหน้าเขามีการซ่อมถนน นะครับเอากรวยวางถนนสายเมื่อกี้นั่นแหละเอากรวยวางเราเห็นไกลแล้วเรารถใหญ่เราอยู่สูงใช่ป่ะ เราเห็นไกลละผมก็เปิดไฟเลี้ยวขวาเลย ส่งสัญญาณไฟให้รถที่มาทางขวาเนี่ย ว่ามึงอย่าไปต่อให้เข้าด้านท้ายรถผมเลยให้เตรียมหลบเลยนะเพราะว่าข้างหน้ามันไปไม่ได้ข้างหน้ามันบีบเหลือเลนเดียว บางคนก็ไม่เข้าใจโอ้โหพยายามแซงให้ได้เลยกระแทกไฟใส่ผมอีก แล้วเป็นไงไปจนมุมข้างหน้า แล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นผมก็ต้องได้เบรกให้มันเข้า ถ้าไม่เบรกให้มันมันก็จะชนกรวยนั่นน่ะ ก็กูเตือนมึงแล้วมึงก็ยังขึ้นไปอยู่ บางทีก็อ่านใจคนลำบากนะฮะเขาก็ไม่รู้เราเราก็ไม่รู้เขานะ แต่การส่งสัญญาณไฟเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ ถ้าคนที่รู้นี่ช่วยได้เลยมันช่วยได้ได้เยอะเลยนะครับสัญญาณไฟ อะไรต่างๆไฟจะเลี้ยวเอ้ยจะแซงเอ้ยห้ามแซงเอ้ยอะไรประมาณนี้ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ นะครับไฟฉุกเฉินนะครับบางคนยังข้องใจ แบบดราม่าว่ารถใหญ่มึงเปิดทิ้งไว้ทำไมเออบางทีมันก็อาจจะมีในเคสที่ว่าเฮ้ยเขาจอดแล้วเขาเปิดทิ้งไว้ใช่ไหมเขาจอดอย่างที่ผมบอกนะเขามาจอดไปคันแรกเขาเปิดทิ้งไว้ ทีนี้เขาอาจจะลืมก็ได้นะเขาอาจจะลืมปิดเนี่ยไอคนที่ถ่ายก็ถ่ายไปลงมึงเปิดเพื่ออะไรประมาณนี้ผมเห็นอยู่ ผมไม่ไม่ก๊อปมันลงหรอกเดี๋ยวจะกลายเป็นประจานอีกกูโดนอีก <coughs> ลองไปคิดกันดูนะครับ มันไม่ได้เปิดพร่ำเพรื่อ แต่ไอที่ไม่ควรเปิด อย่างฝาไฟแดงหรือฝาแยกฝาอะไรที่มันเนี่ยอันนั้นไม่สมควรนะครับ ใช้ให้ถูกวิธีนะครับไฟขึ้นชื่อว่าไฟฉุกเฉินอ่ะ มันสถานการณ์มันบอกแล้วว่าฉุกเฉินอ่ะมันฉุกเฉินแน่นอน รถจอดรถอะไรอ่ะอืม เราอ่านสัญญาณไฟ ถ้าเราเป็นคนที่ขับรถเดินทางบ่อยๆนะอ่านสัญญาณไฟรถใหญ่ รับรองคุณจะปลอดภัยเลย เฮ้ยเอามาถึงหน้างานสักทีนะครับวันนี้ คุยกันเรื่องไฟสัญญาณ ตัวอย่างมันมีให้เห็นนะครับ เปิดไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา และเพื่อนร่วมทางนะฮะ ฝนตกตลอดทางเลยเว้ยวันเนี้ย อือหือ อะไรวะ เปียกอีกแล้วไอเอดีนะที่ว่ามันถึงนี่มันตกไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้แม่งยังตกเยอะ โอ้โหหินไม่มีแล้วว่ะเพชรเค ก็นะครับ ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าสิ่งที่รถใหญ่เขาแจ้งเตือนเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นรถใหญ่หรอกนะครับรถเล็กก็ส่งสัญญาณได้นะครับรถเล็กก็ส่งสัญญาณได้ แล้วส่งสัญญาณ เพื่อว่าเตือนนะครับ เตือนรถที่มาด้านหลัง เราไม่ใช่ส่งสัญญาณแบบเฮ้ยเล่นเท่ไม่ใช่นะฮะอย่าไปคิด เขาส่งสัญญาณเตือนทั้งนั้นเลยนะครับ มันไม่มีในกฎหมายหรอกบางทีอ่ะมันไม่มีในข้อกฎหมายหรอก ไม่มีหรอกบางทีมึงต้องคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ บางทีต้องคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ไอ้สิ่งที่มันจะทำให้คนอื่นปลอดภัยทั้งตัวเราและตัวเขาเนี่ยบางทีมันต้องคิดขึ้นมาเองก่อน มึงจะ บอกให้เขารู้ยังไงอะไรประมาณนี้ อืมมันไม่ได้มีโทรจิตที่จะใช้โทรจิตบอกกันได้นะฮะขับรถ <laughs> ดูหนังมากไปเปล่าวะเออนะประมาณนั้นนะฮะส่งสัญญาณให้เขารู้ อืม บางคนคิดแบบอืมทฤษฎีจัดนะฮะ ใช้ชีวิตบนถนนอ่ะ มันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะนะครับ มันมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลย ความห้าวนี่ ถ้าลดได้ลดเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าเรื่องความห้าวเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนผมนี่อย่างห้าวนะครับโอ้ย่ำแย่นิสัยแย่ แต่ทำไมถึงเลิกห้าวนะครับแล้วเราทำยังไงถึงเลิกห้าวได้ มันมีข้อเสียอะไรเดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะมาบอกนะครับ ใจเย็นเข้าไว้ <laughs> ก็นะมาถึงหน้างานแล้ว เราไปปรับใช้กันดูนะครับสัญญาณไฟฉุกเฉินนะครับที่คนยังไม่เข้าใจ บางคนแบบชอบเอาไปดราม่าไปบ่นเปิดไว้ทำไมว่าอะไรประมาณนี้ ที่เขาเปิดเปิดกันเนี่ยก็เพื่อพวกคุณนั่นแหละนะเพื่อส่งสัญญาณให้พวกคุณนั่นแหละ มันไม่มีใครที่มาเปิดเล่นแฟชั่นไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก ส่งสัญญาณเตือนทั้งนั้นเลยนะฮะมัน เป็นอะไรที่คิดค้นขึ้นมาแล้วมันได้ผลนะครับ เปิดไว้ ลดอุบัติเหตุได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าคนมันเห็นปุ๊บมันก็ต้องชะลอใช่ไหมล่ะมันก็ต้องยกคันเร่งอ่ะต้องชะลอแล้วเอ้ยอะไรวะกูยกคันเร่งไว้ก่อนแล้วเหตุการณ์อะไรวะเอ้ยข้างหน้ามีเหตุการณ์อะไรวะ ยกคันเร่งก่อนเลยปลอดภัย ก็ไม่เหตุไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ ซ้ำซ้อนอะไรประมาณนี้ อย่างที่เห็นตัวอย่างนะ คือรถมันมาเพลินๆมาถึงก็ไม่รู้มันก็นึกว่ารถไปข้างหน้าไง รู้ตัวอีกทีใกล้แล้วไม่ทันแล้ว บางคันไม่เบรกด้วยซ้ำอัดเข้าไปเลยคล่ม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปก่อนเลยเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องความห้าวนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ เลิกได้เลิกได้เลิกได้ยังไงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ